ข่าวด่วนครับทุกคน ใหม่พัชรีเผย เรื่องในครอบครัวใหม่จะไม่ยุ่งนะครับ ล่าสุดครับทุกคนคุณใหม่พัชรีเนี่ยได้รับ inbox นะครับจาก FC แฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วคุณแพรวพราวแสงทองนะครับ โดยมีข้อความที่บอกว่า น้องใหม่คะ พี่เชื่อฝีมือน้องใหม่ พี่ขอรบกวนน้องใหม่อยากให้น้องใหม่ช่วยเป็นกาวใจ ให้กับน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านและแพรวพราวกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิม ให้ทั้งสองคนลดทิฐิตัวเองลง ปรับความเข้าใจกันใหม่ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งให้คิดถึงความรู้สึกของลูก สงสารน้องนาริตะกับน้องโตเกียว พี่ดูทีไรก็ร้องไห้ตามค่ะ สงสารเชื่อว่าน้องทั้งสองยังรักกันอยู่ แต่มีทิฐินะครับทั้งสองคนคือดูแล้วต่างคนต่างอยากฟังคำขอโทษของกันและกันอีกครั้ง พี่เชื่อว่าน้องใหม่ทำได้ น้องใหม่เก่งมาก น้องใหม่เป็นคนเก่ง คนจริงอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณใหม่พัชรีก็ได้ตอบกลับกับ inbox นี้นะครับ โดยมีข้อความที่บอกว่าใหม่ขออนุญาตปฏิเสธนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของครอบครัวเพลิน คนอื่นนะครับก็คือคนอื่น ไม่มีใครรู้ดีเท่าคนในครอบครัวเพลิน ใหม่ฮักเพลินนะครับ แล้วก็ห่วง ไม่ต่างจากคนอื่น แต่เราต้องให้เกียรติครอบครัวเพิ่นเด้อจ้านะครับ เราไม่สามารถกำหนดชีวิตใครให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการได้นะคะ สิ่งเดียวที่ทำได้คือให้กำลังใจทั้งบิ๊กแล้วก็แพรวจ้า พี่ก็ไม่สมควรจะไปบอกใครต่อใคร ไปแต่งให้คนอื่นแบบนั้นแบบนี้นะคะ เกรงใจกันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีจ้านะครับ อันนี้คือคุณใหม่พัชรีก็ได้ตอบกลับแบบนิ่มๆเบาๆแต่ได้ใจความนะครับเนาะอ่ะแต่ด้านคุณใหม่เนี่ยได้เขียนแคปชั่นเนาะเอาไว้ว่าใหม่เข้าใจนะคะว่าทุกคนรักและอยากให้ทุกอย่างเป็นเหมือนที่ตัวเองต้องการ แต่อย่าไปกำหนดชีวิตใครนะคะ อย่ามาแต่งนี่นะครับ ทุกคนก็เป็นข้อความ ที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเป็นหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะได้รับแบบว่าแชทลับ นะครับ ก็เป็นแชท <laughs> ไม่ใช่แชทลับหรอกก็คือแชทที่ไม่ลับแล้วแหละ ตอนนี้คุณใหม่พัชรีก็คือได้มีการเขาเรียกว่าอะไรโพสต์ลง Facebook นะครับเนาะอ่ะบางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าบางคนก็ทำตัวเกินคำว่า FC ก้าวก่ายชีวิตศิลปินมากจนเกินไปไม่รู้กาลเทศะนะครับ ไม่มีใครไปกำหนดหรือตัดสินใจแทนคนอื่นได้หรอก มันเป็นเรื่องของเขา เขาสองคนคงให้โอกาสปรับจูนกันอย่างมามากพอแล้วแหละ จนสุดท้ายมันไม่ไหวจริงๆ เลยต้องแยกย้ายนะครับ ความอดทนของแต่ละคนเนี่ยมันมีขีดจำกัด เป็นแค่ FC ก็ติดตามแค่ผลงานพอค่ะนะครับอ่ะบางคนก็บอกว่าจากสิเป็นยากหยังน้ำขอบครัวเพลินนี่ <laughs> ก็จะมีข้อความประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะบางคนก็บอกว่า กาวอีหยังนะครับเพิ่นไปไกลแล้วแก้วที่แตกนะครับแล้วมันไม่ติดได้ง่ายๆมันก็ซึมออกมาพอนานเข้ามันก็แตกออกคือเก่าค่ะลองเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะคะ FC ทั้งหลายบอแมนบ่อยากให้คืนดีกันแต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วใครจะอยากให้แตกหักใครจะอยากให้เป็นแนวนี้แต่เมื่อมันเป็นแล้วเนี่ย เราเป็น FC เราควรเคารพการตัดสินใจของเพิ่นนะครับอย่าไปแต่งเขาอย่าเยอะค่ะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนาะนี่ <laughs> อันนี้คือข้อความจากชาวเน็ตนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นหนักอยู่นะคะ นะครับก็คือต้องบอกว่า คนที่เข้าไป แสดงความคิดเห็นหรือเข้าไปแชทไปหาคุณใหม่พัชรีอันนี้อุ้มอิ่มก็เข้าใจเขานะครับเขาก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยากให้คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็คุณแพรวพราวเนี่ยกลับมาคืนดีกันเนาะแล้วก็คิดว่าคุณใหม่พัชรีเป็นคนที่แบบว่าอ่ะ เป็นคนที่แบบมันแมนนะอาจจะแบบเป็นกาวใจได้อะไรแบบนี้ครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความรักขึ้นอยู่กับคนสองคนถึงแม้ว่าคุณใหม่พัชรีจะเข้าไปคุณใหม่ก็เป็นคนอื่นอยู่ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ต้องคุยกันเองนะครับทุกคนต้องปรับจูนหรือว่าปรับความเข้าใจหากันเองถึงแม้ว่าจะสนิทถึงแม้ว่าจะเป็นแม่เป็นพ่อเป็นญาติที่ใกล้ชิดสนิทสนมแค่ไหนถึงไปพูดแต่ว่าเขาก็คุยกัน2คนอยู่ดีครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วคุณใหม่ยิ่งต้องบอกว่ายิ่งอยู่ห่างจากครอบครัวเขามากนะครับเนาะเชื่อว่าคนในครอบครัวเขาเนี่ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอกเนาะเขาก็อยากให้ทุกคนแบบว่ากลับมาคืนดีกันนั่นแหละแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า ทางด้านคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คุณแพรวพราวเนี่ยเขาก็เดินออกมาค่อนข้างที่จะไกลแล้วแล้วก็เมื่อคืนนี้เนาะมีบรรยากาศหนึ่งที่เขาเนี่ยกลับไปหาลูกนะครับก็จะมีนาทีที่คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็คุณแพรวพราวเนี่ยอยู่ด้วยกันเนาะเมื่อคืนนี้นะครับก็มีน้องนาริตะนะครับน้องนาริตะก็ happy มากนะซึ่งคุณพ่อก็ไปหยอกล้ออะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะที่หลังเวทีแพรวพราวแสงทองเลยเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่หลายๆคนอยากเห็นเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ เอาใจช่วยก็แล้วกันครับเนาะสำหรับคนที่อยากให้คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยกลับมาคืนดีกันนะครับซึ่งอิมมองว่าก็น่าจะเป็นไปได้ยากเนาะเพราะว่า เขาได้ตัดสินใจแล้วแต่ในอนาคตก็ไม่แน่ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่คุณใหม่บอกเนาะ ก็ชีวิตเขาอะครับให้ต้องให้เขาเป็นคนจัดการแล้วก็แต่งเองนะครับคุณใหม่ก็พูดไปแบบนั้นเนาะก็อ่ะ สำหรับเรื่องนี้น้องมิมคิดว่ามันน่าจะเขาก็น่าจะแบบผ่าน อะไรกันมาเยอะแล้วแหละครับทุกคนเนาะถึงได้ตัดสินใจแบบว่าแยกทางกันซะทีเดียวเลยอะไรแบบเนี้ย นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ตอนนี้ถือได้ว่าทั้งคู่เนาะก็มีงานแบบแน่นๆทั้งคู่เลยอะนะครับสำหรับคุณบิ๊กแล้วก็คุณแพรวพราวอะนะครับเขาก็มีงานมีอะไรแบบปังทั้งคู่นะครับเนาะไม่ใช่แค่ว่าคุณบิ๊กเนี่ยโสดแล้วรวยอย่างเดียวนะคุณแพรวพราวเขาก็มีงานของเขาแน่นเหมือนกันในแต่ละวันเนาะแทบจะแบบไม่มีวันว่างกันเลยทีเดียวนะครับไหนจะงานไลฟ์หรืองานขายสินค้าใดๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ตอนนี้ทั้งคู่ก็คือไม่ได้แบบว่า จะมีไป moment ไปแบบไปหาแฟนหรือว่าอะไรแบบนี้นะเขาบอกว่าเขาจะทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นมี่มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เขากำลังปรับจูนหรือว่ากำลัง ก้าวออกไปคนละหลายๆก้าวเลยแหละนะครับแล้วก็รอวันเวลาที่ ใจคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยหายดีแล้วหรือใจคุณแพรวพราวแบบว่า หายบอบช้ำแล้วอะไรแบบนี้เขาก็อาจจะกลับมาคุยกันก็ได้หรือเขาก็อาจจะไปมีแฟนใหม่ของเขาเลยก็ว่าได้เนาะแล้วก็ยังรักษาความเป็นพ่อเป็นแม่ นะครับเนาะกับน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวอยู่นะครับซึ่งน้องก็เล็กมากๆทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันถ้าเป็นปุถุชนธรรมดาเนี่ย ปุถุชนธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องปกติมากๆแต่ทีนี้พอเขามีชื่อเสียงมี FC เนาะมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าเรื่องนี้คนแบบว่าให้ความสนใจกันแบบเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ